กำไลทองทำงานลานมันใช่ไหม กำไลทองก็จะมีคนที่แบบ ผู้ใหญ่อะค่อนข้างเอ็นดูนิดนึง ก็จะเหมือน เด็กขยันอะอ่า ผู้ใหญ่ก็จะชอบ อืม ก็จะมีคุณลุงคนนึงหกสิบกว่าแล้วล่ะ แกลากมันมาขาย แกมาไม่เยอะหรอก หกร้อยเจ็ดร้อยโลเงี้ย แกขุดมันมาเพื่อที่จะเอาตังเนี่ย ไปซื้อน้ำมัน ไปสูบน้ำใส่กล้วยหอม ไปสูบน้ำใส่ผักผลไม้แก อืม จะมาแค่นั้นแหละ อืม แล้วก็จะมีเรื่องเล่ามากมายเล่าให้ฟัง พอถึงหน้ามะม่วงแกก็มีมะม่วงมาฝาก มีกล้วยมาฝากอะไรประมาณเนี้ย คนอื่นไม่ได้กินนะ ต้องกำไลทองด้วย มะขามอ่อนออกอย่างเงี้ย เก็บมะขามฝักมะขามอ่อนๆมาให้ บอกว่าไปจิ้มพริกเกลืออร่อยว่างั้นน่ะ กำไลน่าจะชอบว่างั้นน่ะ แล้วเสร็จปุ๊บแกก็ขุดมันมาจำได้วันนั้นน่ะ แกมีสัก หกร้อยโลได้ล่ะ อืม แกลากมันมาขายแกบอกจะไปซื้อน้ำมัน แล้วแกก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะพักซะก่อนนะ อีกสักสองเดือนเดี๋ยวจะมาใหม่ อืม ลุงจะพักไปสูบน้ำใส่กล้วยหอม ไปปลูกมันด้วยแหละ อ่า สองเดือน เอ๊ะสองเดือนผ่านไปคุณลุงไม่มา ปกติคุณลุงต้องมาแล้ว น้ำตังซื้อน้ำมันต้องหมดแล้ว ต้องมาแล้ว เออสองเดือนแล้วอะ คราวนี้ก็ได้ข่าวว่าแกอะ เสียแล้ว แก แกเหมือนแกเสียแล้ว แล้วก็ที่ได้ข่าวคือแกทำบุญร้อยวันแล้วล่ะ อืม นั่นก็ช็อตไปแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนั้นละช็อกมากเลยนะ คือแบบตั้งรับไม่ทันไง คือแบบคนนี้ค่อนข้างจะเอ็นดูเราแล้วก็แบบเคารพอะ แล้วมีคนที่สองอีกคนนึง คนนี้คนแรก คนแรกนี่เคารพมาก คนที่สองคือตอนแรกไม่ถูกชะตา คือเป็นคนที่โผงผางมากอะแกเป็นคนทรงเอนะ อ่าทรงเอเลยแหละ แกเป็นคนโผงผางเสียงดัง โอเคเสียงดังแล้ว แกเป็นคนทำมันสกปรกมากอะแกสับบนรถ แต่พอฟังเรื่องเล่าแกแล้วคือแกทำคนเดียวอะ แกคนเดียวแกก็เหนื่อยเนาะมันก็สงสารแกอะ ว่าแกครั้งนึงแกก็พัฒนามาครั้งนึงแล้วแบบเหมือนเดิม อืมแล้วกลับไปเหมือนเดิมอ่าเราก็ไม่ว่าอะไรอืมเต็มที่นะเต็มที่เลย แล้วคราวนี้แกก็ลากมันมาขายแล้วแกก็บอกว่า เออเดี๋ยวจะพักสักสามเดือนนะ จะไปปลูกอ้อย อืม แล้วก็เออแล้วสามเดือนเจอกันจ้าอ่าก็อย่างนี้แหละสามเดือนเจอกันแล้วเสร็จปุ๊บ ก็ได้ข่าวว่าแกตะแกตุยเลยเหมือนกัน อืม อันนี้ได้ข่าวไว้แต่ไปไม่ได้ไงคือฝนตกมั่งทำงานเย็นมั่งไปไม่ได้ แกคงไม่อยากให้เราไปแหละ อืม อันนี้ก็คือ ก็ ช็อก อันนี้ช็อกหนัก อ่า เพราะนี่คนนี้ค่อนข้างคุยกัน คุยกันทุกเที่ยว เราต้องมีเรื่องคุยกันตลอด แล้วเสร็จปุ๊บ พอเวลาเจอลูกค้าคนอื่นก็บอกว่าถ้ามันเสร็จแล้ว ก็บอกว่าเสร็จแล้วนะจ๊ะไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวอีกกี่วันมาหรือกี่เดือนมานะ เพราะว่ามีคนบอกแล้วเขาไม่ได้มา ตั้งรับไม่ทันก็บอกเขาไปอย่างเงี้ยจ้ะ